79 89เนาะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าจังใดเนาะมื้อนี้ครับ
มื้อนี้คุณแม่มาเพ้นค่ะมาเพ้นบ้านโนนอ้อมแก้ว <laughs> เอาลาบเอาอันก้อยมาเพ้นให้พ่อใหญ่กันสูง
โอ
<laughs> เพราะว่าเราบ่ค่อยได้มาวัดแม่สุภาพกะตะพุ่นล่ะ
้
ก็เลยบ่ช่วงนี้บ่ค่อยได้มามื้อนี้ก็ เป็นมื้อ ลมดีๆจังได๋บุลมแห้ง แม่มึงอันนั้นลม
ของมักของโปรดเพิ่นตัวครับลาบงัวนะครับ
ก็เลยคิดพ้อเรา คิดพ้อว่าของมาของโปรดเราก็เลยเอามาให้ ซื้อลาบซื้อต้ม
ก้อยขมต้มแซ่บ
ลาบก้อยขมต้มแซ่บมาให้เรากินมื้อนี้ อาจจะสู้แค่หมานมื้ออื่นมื้อฮื้อ
โอ้มื้อนี้เลขออกแล้วนะครับเนาะ
มื้ออื่น
โอ้มันมาได้อพอสงกรานต์เด
แค่สู้แค่ห้มานกินแล้วให้แต่เราค่อยโชคให้ลาภ
อ โดนอกโดนใจให้คุณแม่สุภาพซื้อให้มันถูกได้คุณพ่อเอ้ย
<laughs> ให้สุขๆหมานๆตัวบัดนี้จังจะได้กินต่อไปเนาะ
คัน คันถึงรางวัลที่หนึ่งว่าจะได้ก่อนสิซื้อหยังก่อนอ่านถวายให้เพิ่นนะครับ
โอ้
คันถึงรางวัลที่หนึ่งนี่
คันถึงรางวัลที่หนึ่งนี่โอ้ บ่เว้าแล้วบ่ทันได้เว้าดอกคันเว้าไปมันสิ
บ่
<laughs>
มันสิกรีดกราดเนาะ
ฮุบไปก่อนฮุบไปก่อนให้ถืออีหลีพุ่นข่อย
โดนอกโดนใจนะคุณพ่อเอ้ย
ค่ะ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งอีหลีข่อยก็สิมีแนวให้เจ้าละพ่อเอ้ย
เพิ่นมาบอกจักเที่ยบ่ผู้เพิ่นไปแล้ว
บ่
บ่ฝันเห็น
ฝันอยู่แต่ว่ากับฝันเห็นธรรมดานี่ล่ะแม่
โอ้ธรรมดา
ค่ะ
เสียงมือหรือบ่แม่นเสียงหยังแน่นี่ครับนี่
เสียงล
เสียงลมพัดต้นไม้โอ้ย
มแห้งๆมื้อเนี่ย
อุโยอุโยอีใจบุ้งป้าเขาไปร้องไปรับอยู่ไส
คุณยายเด้หนาวอยู่บ่ครับถึงเริ่มหนาวยังนี่ครับ
คุณยายสวัสดีค่ะ
อืม
เจริญเจริญมีอายุวันนะสุขภละ
แม่บุญมี
แม่บุญมีบ่
แม่บุญมีหยังก่อน
นามสกุลน่ะลุงสาครทอง
แม่บุญมีลุง
อยู่คุ้มใดนี่ครับคุ้มเดียวกันบ่นี่
หมู่13
หัวหมู่13
แม่นบ่หมู่13
หมู่13
หมู่เดียวกันกับป้าอำนาจ
อ๋อ
เราก็เป็นผู้เฒ่ามาวัดมาว่าตลอดประจำ
เออนี่อยู่มาอยู่ศาสตร์นี่ล่ะลูกหลาน
ผู้เฒ่าจำวัดอยู่นี่ล่ะมาเบิ่งมา เทศมาจังหันให้ลูกให้หลาน
ให้ว่า มาวัดนี่ตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กหน่อยแต่ใหญ่มาแต่โรงเรียนป.4
เนี่ยเพิ่นว่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานพาวัดพาลูกพาหลานมาวัดมาว่าเนาะ
เออ
ครับผม
มาแบบมาตลอดตั้งแต่พุ่นอ่ะ
บัดนี้คือ ก็เป็นน้ำผู้เฒ่าเป็นน้ำพ่อก็น้ำคู่เป็นน้ำพ่อน้ำแม่เป็นผู้น้ำพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ที่ว่าเพิ่นพาลูกพาหลานคันผู้ข้าเจ้าเคยเข้าวัดฟังธรรมค่ะลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นกะ
เสีย
นี่ล่ะ
หญ้าวัด
เพิ่นก็เฮ็ด
อืม
โน่นอยู่ก็ย่ำเรื่อง
ตาม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดตามพ่อตามแม่คันเคยเข้าวัดฟังธรรมเป็นน้ำผู้เฒ่าผู้โถนั่นล่ะ
ลงวัดไปพันยาแข่งกันตัวสมัยแต่
ครับ
คันผู้เฒ่าผู้โถว่าพาเข้าวัดฟังธรรมเด็กน้อยก็บ่ฮู้จักอีหยังดอกซุมื้อนี้เนาะ
กี้
อืม
ยายเนาะ บ่เคย
ร้องสารพัน
แสดงว่าเนี่ย
ไปแข่ง
เป็นความเคยชินเลยนะครับการผู้ใดบ่มาวัดนอนบ่หลับได้อยู่นะครับ
ไปทอดเทียนไปร้องสารพันวัดบ้านนั่นบ้านนี้สมัยแต่กี้
อืม
แม่บุญมีแม่ขอ มันก็เป็นผู้เฒ่า
หนูต่างไป
ล่ำเป็นบ่ล่ะครับครับ
เก่า
ว่า
ล่ำได้บ่เราอยากหูบ่ดีปานใด
โอ้
บ่
บ่
ลำบ่ดีแต่ว่าร้องสารพันเป็นอยู่พะนะ
มักฟังล่ำมาซื้อแต่ว่าล่ำบ่เป็นบ่ครับ
ล่ำเป็นตั้งแต่น้องใต้น่ะไอ้ศูนย์เจาะอันืน่ะ
อ ม
ตายแล้วไอ้ศูนย์เจาะเป็นหมู่เดียวกันกับพ่อใหญ่การสงนั่นล่ะเขาจะไปหากันแล้วล่ะปานนี้
ล่ำเป็น
<laughs>
เออ
มีแต่ว่าร้องสารพันผู้เฒ่าผู้ถูเพิ่นพากัน
ร้องสารพันสมัยแต่กี้ลงวัดลูกล่ะ
อืม
แต่เพิ่มอยู่คันว่าเป็นบุญพระเวทว่าสันกระแถมสมภารเงินหาตัง10 ตัง แถมสมภารใส่กันสมัยแต่กี้
โอ้
<laughs> ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นก็อยู่กลุ่มเดียวกันหมู่13กับบัวริมบึงเนาะหมอลำบัวริมบึง
เดี๋ยวประมาณเท่าไหร่ละอายุประมาณเท่าไหร่ละครับเนี่ยครับ
จักปีละค่ะแม่
84 85
โอ้
เรายัง
ป่า
แข็งแรงอยู่ 84 85ตั้งแต่เฮานี่ก็ตามัวแล้วเด้เดี๋ยวไป60กว่านี่
เขา <laughs> ที่เขา85 อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อันนี้ตาแล้วยังดีอยู่แข็งแรงไปไวได้มาได้แม่ง
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไปไวๆ
ย่างไปวัดไปว่ามาสบายครับพี่น้อง
ไปได้
อันเป็นแม่ของ
อัน
พี่สาวใหญ่
โอ้พี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่ของหลวงพ่อหนอม
สาวใหญ่หลวงพ่อ
โอ้
พี่สาวใหญ่ของหลวงพ่อหนอม
เป็นผู้สร้างกองบวชให้ขันเจ้าที่สร้างกองบวชข่อยบ่ซีกออกมานะเป็นยังบุญให้
เออ เออ
หลวงพ่อน้อมจะเป็นน้องบ่ครับ
เป็นน้องชาย
น้องชายโอ
น้องชา
้
ยล่ะ ผู้ชาย
สมคำเว้าดีนะครับเนาะเฮ็ดกองบุญให้แล้วบ่ยอมซื้อกว่าติครับ
หวานเลยนะเคยหูบ่ดีเด้
บ่ได้ยิน
เออ หลวงพ่อหนอมแล้วก็เป็นน้องชายของแม่บุญมี ก็เป็นนั่นผู้เฒ่าแล้วก็เข้าวัดฟังธรรมมาตลอดเนาะ
เออ
ก็ให้ลูกให้หลาน ได้มีบุญบารมี
ไปก็มาอยู่ที่กันนี่ล่ะลูกล่ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานเด้อ
สาธุเด้ อเจริญเจริญทุกคนล่ะ
พ่อได้อันกินได้ทาน
ไอ้ยังบุญที่ต้องแม่อายุยังยาวเด้อ
มือเนี่ยมันมานะคุณแม่ให้มือเนี่ย
เอาสาธุ
พ่อได้ค่าขนมข้าวต้มเด้อแม่เด้อ
เจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนไปทางใดอย่าพบผ่านอย่าผ่านหายไปทางน้ำไม่มีผู้ทรงเหี้ยทางเหนือทรงเขาขอบครัวเจ้ามีความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภาละเดุ้
ค่ะค่ะ สาธ
อ
สาธุสาธุคุณยายก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อตุ้มลูกตุ้มหลานไป
สาธุ
อยู่สุขกินเย็นไปเด้อแม่เด้อ
สาธุ
สุขหมันหมาน เพิ่นบ่ทันได้ฮอดยามสันอยู่พะนะ เฮาอัน กินข้าวง่ายบางหันเด้กินแล้วก็ฟ้าวมากินบ่ทันอิ่มซ้ำ ไอ้ตู้กินข้าวว่านอิ่มจำเลยว่ายันถึงเวลายันเพิ่นสารก่อนก็เลยมา
เอ
5 โมงบ่แม่นบ่ครับอาจารย์
5 โมงแล้ว
มาเออ5 โมงแล้ว
5 โมงไปเดี๋ยวนี้
5 โมงครับ
มันจะได้เราที่
เออ เออ กำลังก็ได้เวลาแล้วล่ะเพิ่นก็สิ กันจักหน่อยเฮาก็จังเมื่อก็ได้ดอกเฮาก็บ่ได้
มื้อนี้
ก็มาอย่างสี่ตุเมื่อละ
มื้อ นี้มีลงมาวัดอยู่อั่นสองนะมื้อนี้พี่น้องครับคันปกติกันคุณแม่สุภาพบ่ลงมาก็สิมีคุณยายคนเดียวบ่ครับ
แม่คุณแม่
โอ้
เออไป
เดี๋ยวนี้ก็
บ่แม่นหยังนะพี่น้องโควิดครับขนาดแม่สุภาพแต่ก่อนก็ลงซุมื้อนะครับ อ่านใส่บาตรซุมื้อเป็นช่วงโควิดมาในบาตรครับบ่ค่อยได้ใส่แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มไปแล้วล่ะเพิ่นเริ่มย่างแล้วย่างไป โปรดภายโปรดภายมนุษย์มาหน้าเพิ่นก็สิใส่พอให้เฮาได้ใส่บาตรเนาะ
ครับ
คันสมมุติว่ามื้อใดแม่สุภาพบ่ได้มา
พอแม่ไปหน้าเนาะ ที่วัดก็อยู่เดินวังประตูเขาเนาะวัดได้เก่
ค่ะ
ต้องแรงต้องแรงมากเป็นแดงไว้ให้เลิกพักมากก็มาเป็นโตมาวัดแต่ก่อน แต่
อันนี้คัน แม่สุภาพบ่ได้มาก็สิให้ลุงตู่มาหลานเขย
เออ
เออก็สิให้เราเอามานั่นล่ะแต่งเพลแต่งหยังแต่ว่าคันแนมื้อเช้าก็
อืม อืม
ใส่บาตรใส่หยังกัน
เออก็ดีดอก
แล้วก็แล้ว คันใส่บาตรแล้วเฮาบ่มาก็บ่เป็นหยังเพล
ได้บัตร เออก็เป็นหยังดอก
เนาะ ก็สำบาย
อืม
ไปซื้อหยังล่ะนั่น
แนวกินตี
ซื้อผักบ่พี่น้อง ซื้อบ่ โอ้
อันนั้นเป็นนั่นหลานชาย
เออหลาน
ไอ้หยังก่อน
ไออี
ไอ้อี
ข้าวประสาท
ลูกไผล่ะ
น้อย ของคนไอ้ทุ่นน้องใต้ลูกน้องใต้
โอ้ ลูกอันพ่อใหญ่ทุน
ของไอ้ทุ่นเออ
พ่อใหญ่ทุนเป็นน้องชายเจ้า
เออ
บัดนี้ อุ้ยเราก็เดี๋ยวนี้เราก็หลังกองเนาะ
อืม
คุณยายบ่ทันได้หลังกองอยู่แต่ว่าน้องชายเราหลังกองแล้วเด้
เนาะ 80 85แล้ว โอ้
เป็นน้ำบุญเป็นน้ำบุญบารมี
อานิสงส์เนาะ
บุญกินบุญท่าน
80 กว่าแล้ว84 85 เขา
บุญกินบุญท่านของเล่าเล่าก็เลยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งไปง่ายมากง่าย
ครับ ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นบุญ
สาธุเด้อบ่แม่นคุยให้ฟังเด้
ค่ะ
แต่สร้างของบวชอยู่ยันหลังของอบตพงอยู่ทั้งหมดเป็นเก้ากอง10 กองจะย้ายสร้างเด้นี่
อืม เอา
แม่นเมดลูกเต้าลูกหลานด้างบ้านกอกมาลูกนั่งติมดี ของติมอีกสองคน
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอว่าให้พระเพิ่นฉันแล้วเราจังเมื่อเพราะว่าสิได้จุดธูปบอก
น้อง
พ่อสงกรานต์นำ
ครับผม
ผู้นี้ก็แม่นเด้
ค่ะ
เออไปต่างอยู่ยันหลังอบตพงอยู่ ผู้แรกเลยเหรอผู้เนี่ย
อืม
ข่อยอยากบวชพะนะ
อืม
เอาอยากบวชที่ย่างกันบวชที่ดีก็สิเฮ็ดให้ว่าซั่นเฮ็ด
อืม
เอาของเหย้าบ้านกอกมาแห่
อืม
แห่แต่ปีตอนวัดป่ากาขึ้นมา
เดี๋ยว ขออนุญาตแม่สุภาพจะหน่อยนะเบิ่งจะหน่อยครับจะมาไหมครับ
พระเจ้ามาทานก่อนลงวง
นี่ครับมง
เฮียนกับพวกดังขึ้นใหม่ๆเนาะ
ที่ว่า พระอาจารย์พระสิชันครับ ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ลมพัดเย็นดีๆครับ ใบไม้ใบตอกร่น ดีร่นหลายครับ ซุมื้อเดี๋ยวบ่เห็นเณรน้อยเลยพี่น้อง เณรน้อยจักไปทางใดซุมื้อนี่เห็นแต่ ครูบาหลวงพ่อพระอาจารย์ครับเณรน้อยน่ะหายากเลยซุมื้อนะครับบ่เห็นนี่ไปบวชแล้ว นะ ครับพอถึงเวลาก็ฉันมาได้นะครับ สวัสดีครับ
สู่
หลวงพ่อครับ
ไปเจียวตะเขา
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับราศีจับแต่น้องวัดนี้
ฮะ
เป็นอะไรน้องวัดนี้ราศีคือจับแท้
สอง เป็นลักสองกับลักหนึ่ง
<laughs>
ได้
สวัสดีครับสวัสดีพระอาจารย์เขียวนะครับแม่นด้วย
7 70
บ่เห็นนั่น
นะครับพี่น้อง
70
เอากระตินคือไป
08
ฮะ
อันกูคือไปสู่แล้วไปเสฮะ
อืม
ถ้าเมียบ้านตัวถามไปแล้วหน่อย
97 98 บ้านเนี่ยเขานำ 97 98
อัน
โอ้กลับบ้านน่ะไปเกี่ยวเขาได้อยู่หั่นน่ะประมาณ150กระสอบครับพี่น้อง
เออ แล้วเจียวเป็นนิสีก็ได้วางแล้ว
เออ
นี่แหละประกาศ
ซุมื้อนี้บ่เห็นเณรน้อยนะครับเนาะ
ฮะ
เณรน้อยหายากนะครับเนาะ
เว้อ
โอ้เนี่ยมันก็บวชเนี่ย
<laughs>
แต่มาบวชแล้วมีแต่
มาบวชก็บอกก็บ่ฟัง
เออ
มาบวชกันเถียงเฮา
มบวชแล้วมีแต่มบวชที่ดีๆบนมาคือสมัยตะกี้
<laughs> ครับผม
บอกว่าได้
ที่บอกว่าอะไรทุกมือ
ตีก็ดีก็เจ้าก็เครียด
อืม
ถ้าให้ยังเครียดอยู่ภาษาเล็กน้อยเพราะว่าอยู่เอ้าเจ้าให้ได้
โอ้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องครับผมกันเฮ็ด
มันบวชว่าพระสอนไป
อันหลวงพ่อยังบอกนี่บ่ได้เฮ็ดอันปริวาสบ่ครับตัวนี้ครับ
ฮะบอก
บ่ได้เฮ็ดปริวาสบ่โอ้ต้นไม้ต้นตอขึ้นหลายครับ
ก็ได้กับมาต้องมีนะ มุ่งมากพระมากคือกัน
อากาศเย็นร่มรื่นเอ้า สมมาพักควรแก่กับเวลาแล้วบัดนี้ก็มาหาคุณแม่สุภาพจักหน่อยก่อนครับ ได้เวลาแล้วครับคุณแม่
ได้เวลาเพิ่น หลวงพ่อเพิ่นสิฉันข้าวแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ พี่น้อง คุณแม่สุภาพกะสิรอจนว่าเพิ่นฉันข้าวพ่อหลวงพ่อเพิ่นฉันข้าวแล้วแล้วกะ จังเสียกลับบ้านเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้แม่ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่ตอนนี้ก็คือ มาวัดมื้อนี้มาวัดนี่ มาเพ่นให้พ่อสงกรานต์นวงศา ลมวีวีป๊าดอากาศไหมหนาว เย็นสบาย
ก็มีแค่
เอา ตามนั้นล่ะค่ะ
สามองค์เลย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมักกะโลงน้ำค่ะ โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะเอามาหลุดเถอะเอามาหลุดเถอะ
ปักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม พนา นึกว่าลืมนะสโลแกนนี่ครับ
<laughs>